Test เสียงครับ คราสดี สี่ แชลแนล ตัวเล็กๆ แต่ว่ากำลังสุดยอดเข้าท่า คราสดี สี่ แชลแนล ยี่ห้อ Car-X อันนี้ต่อผ่านบลูทูธโดยตรงนะครับ ได้ผ่านปีผ่านอะไรนะ แค่ปรับแค่ตัดย่านความถี่ ไอ้สามกับสี่เป็น channel ไอ้ channel สามสิบสี่เป็นขับเบส แล้วก็หนึ่งสองจะเป็นขับเสียงกลางแหลมนะครับ channel หนึ่ง channel สองปรับ gain ขึ้นมาแค่ บ่ายเอ่อสามโมงเช้า เสียง sub ผมเพิ่ม gain ขึ้นมาอยู่ที่เที่ยงนะครับ ประมาณนี้ เสียงเบสจะออกแรงหน่อย เปิดเพลงผ่าน YouTube ได้เลย เรียกเสียงผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ เสียงกลางจะเป็นลำโพงหกนิ้วยี่ห้อ Pioneer เสียงแหลมเป็นของ No Name นะครับ เสียงแหลมจาน ตู้ sub เบสต่อแค่ช่องเดียวนะครับ ปกติจะต่อสามกับสี่ อันนี้เขาบอกว่ารองรับไปที่แม่เหล็กหนึ่งห้าหก สิบนิ้วสองดอกได้ช่องสามกับช่องสี่ แล้วก็เสียงกลางรองรับอยู่ที่สี่ดอก กลางสองแหลมสองเอ้ยกลาง กลางสี่แหลมสี่ได้อยู่ประมาณนั้น ลงที่สองโอห์ม ตามสเปคของเครื่องที่เขารับได้ อันนี้ผมก็ว่าถือว่าโอเคเปิดได้โอเคอยู่นะครับ เพราะลำโพง sub สิบนิ้วของผมเป็นไว้สามนิ้ว แม่เหล็กอยู่ที่ร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งห้าหกมิลหนึ่งร้อยห้าสิบหกมิล อ่าไว้สามนิ้ว ตอนนี้จะเป็นโครงหล่อ อ่าแล้วก็ไอ้แม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็กสามชั้นสามชั้น ชั้นละสิบห้ามิลก็ตกไปสี่สิบห้ามิล อยู่ประมาณนั้น เสียงก็โอเค ใช้ได้ดี ฟังในบ้านฟังในรถเกินคุ้ม เล่นผ่านบลูทูธได้เลย อ่าโอ้โห เสียงสะใจมาก แค่ตัวเล็กเอง ถือว่าเสียงเบสไม่แตกนะครับ ไม่พลาดไม่เบลอ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าจะอัดให้สุดจริงๆอ่ะ มันก็คงยากสู้ขยายใหญ่ไม่ได้ แต่ก็ถ้าเราฟังในบ้านฟังในรถก็ถือว่าโอเค เปิดฟังกินเหล้าได้ แต่จะไปแข่งกับเขาก็คงไม่ไหว ไม่แต่ว่าจะเสียงกลางสู้เขาได้แน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับผม รุ่นนี้จะเป็น Car-X นะครับต่อไฟผ่าน switching ได้เลย ราคาใหม่อยู่ที่ สองพันหกร้อย กว่าบาท ตอนนี้มือสองผมขายอยู่แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขอบคุณครับ